การมาเกิดของท่านนี่ ก็ทำเอามารสะดุ้งพลึบหมดกันแล้วกัน นี่ ขวางการไม่ให้ ท่านเกิด มากันตึมเลย แน่นไม่มีช่องว่างเลย เต็มไปหมดเลย แต่ก็เกิดได้ ที่จริงจะต้องเกิดในตระกูลที่ สูงมีทุกอย่างพร้อมหมด ไม่ต้องมีชีวิตเป็นลำบากลำบนอะไร และเมื่อมาเป็นทีมก็ ทั้งทีมนั่นแหละ ก็จะต้องเกิดที่สะดวกสบาย อย่างนี้นะจ๊ะ แล้วก็รวมกัน พอมาเกิดครั้งนี้มาเพื่อ ทำภารกิจปราบมาร เพราะคำว่าปราบมารนี่แหละ อานุภาพของเขาที่ไม่ธรรมดาเนี่ยนะ ทำให้กระจายกระจายกัน ตุ้มกันไปคนละทิศคนละทาง ในวิธีการต่างๆ ทั้งภายนอกและภายในนะ